สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับน้องปาโอ้วันนี้ผมทรงใหม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทรงใหม่ค่ะ
นะ
สดใสไหมคะ
<laughs> วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีคุณผู้ชมทางบ้านถามเกี่ยวกับโรค เอส แอล อี
อ๋อค่ะ
นะถ้าพูดถึงโรค เอส แอล อี หลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ออกแต่ถ้าพูดถึงโรคพุ่มพวง
ค่ะ
อืม
ถึงแม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว
ค่ะ
ทุกคนก็ยังพอจำได้
ค่ะ
มันคือโรคอะไรครับอาจารย์
ก็ เอส แอล อี ก็จะเป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่ง
อืม
ที่ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดพลาด
ระบบภูมิคุ้มกัน
ทำงานผิดพลาด
อ่าฮะ
อืม
นั่นก็คือสร้างภูมิไปต่อต้านเนื้อเยื่อหรืออวัยวะของตัวเอง
อืม
ซึ่งสาเหตุจริงๆเราก็ไม่ค่อยทราบนะว่ามันเกิด
ครับ
ค่ะ
อะไรขึ้นอาจจะพันธุกรรมหรือเปล่า
อืม
อาจจะเคยติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียหรือเปล่า
อือฮึ
อืม
หรือว่าเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
เออ
ค่ะ
เออ
นะคะ
ยังหาสาเหตุไม่ได้
ยังหาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้
ติดต่อไหมฮะ
อืม
ไม่ใช่โรคติดต่อ
ไม่ติดต่อ
อืม
ค่ะ
อ่าฮะส่วนใหญ่หลายๆคนชาวบ้านอาจจะเข้าใจ
ค่ะ
ว่ามันเป็นโรคเกี่ยวกับเลือด
อ่าไม่ใช่
อือฮึ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเลือดนะคะแต่ว่ามันมีผลต่อระบบเลือด
อืม อ๋อ
อืม
ค่ะมันมันเป็นโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยสร้างภูมิขึ้นมาต่อต้านอวัยวะของตัวเอง
อืม
ค่ะ
อ่าทีนี้มันก็แล้วแต่ว่ามันจะไปต่อต้านอวัยวะไหน
คือเป็นที่ไหนก็จะต่อต้านตรงนั้น
ค่ะ อ่าไม่ใช่
หรือว่ายังไงฮะอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะขึ้นอยู่ว่ามันสร้างภูมิไปต่อต้านอวัยวะตัวไหนเช่นมันอาจจะไปที่ผิวหนังทำให้เกิด
อ๋อ อ่าฮะ
อ๋อค่ะ
ผื่นคันไปที่ไต
ค่ะ
อืม
ทำให้เกิดไตอักเสบขึ้นมา
โอ้ถ้าผิวหนัง
อืม
ไปที่ระบบเลือดอะไรอย่างเงี้ยมันไปได้ทุกแห่ง
นี่ก็ อืม อ๋อมันเกิดขึ้นได้ทุกอวัยวะ
ไปที่ข้อก็ทำให้ปวดข้ออะไร
อ๋
อ๋
อย่างเงี้ยค่ะ
อ
อฮะอาการที่บ่งบอกได้ใกล้เคียงก็คือจะมีอาการยังไงฮะ
ส่วนใหญ่ก็คือ เอส แอล อี นี้ก็จะมีอาการอ่อนเพลีย
อืม
ค่ะ
แล้วก็อาการจะรุนแรงมากน้อยแตกต่างกัน
ครับ
ค่ะ
จะจะจะไม่เหมือนกันในแต่ละคน
อืม
นะฮะบางคนก็มีแค่ผื่นขึ้นมา
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าไปเจอแสงแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้ร่มกัน
อืม
ยู วี อะไรไว้นะ
ครับ
อืม
แต่ที่รุนแรงก็จะพบอาการทางไต
อ๋อ
ทางระบบหัวใจปอดระบบประสาทเช่นปวดหัวรุนแรงหรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงไป
ค่ะ
อืมอืม
ไปที่ข้อก็จะปวดข้อข้ออักเสบ
อือฮึ
ขยับข้อไม่ได้เป็นที่ระบบเลือดก็อาจจะทำให้มีอาการซีดอะไรได้แล้วแต่นะ
อืม เออ
อืม
คะ
แต่เป็นโรคที่เราไม่ค่อยได้ยินมาก่อน
อาจารย์ ค่ะใช่ แล้วทำไมอาการของแต่ละคนนะคะที่เป็น
ค่ะ
เอส แอล อี ถึงแตกต่างกัน อย่างเช่นบางคน อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าเป็นทางข้อบ้างนะคะ
อืม
ทางเลือดบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายจะสร้างภูมิไปต่อต้านอวัยวะอะไรซึ่งเราก็บอกไม่ได้ว่าคนไหนจะเป็นยังไง
อืม
อืม
ส่วนใหญ่เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราพบว่ามันต่อต้านอวัยวะนั้น
คือรุนแรงแล้ว
ค่ะ
อื
คือคืออาจจะไม่รุนแรงอย่างเช่นคนที่ออกมาทางผิวหนังเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อาจจะเห็นเป็นผื่นบนผิวหน้าเหมือนปีก
อ๋อ
อืม
ผีเสื้อที่เราเรียก butterfly butterfly rash
อะฮะ Rash อา
ค่ะ
อ่าฮะ แล้วก็บางคนก็จะมีผื่นตามผิวหนังอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ถ้ารายที่ร่างกาย ต่อต้านอวัยวะที่สำคัญสำคัญอย่างไต
ไม่เห็น
ปอดหัวใจอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
อาการก็จะรุนแรง
อ๋อคือเป็นภายในได้ด้วยใช่ไหมคะนอกจากผิวหนังภายนอกอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ นอกจากผิวหนังข้อ
อืม
ค่ะ
มันก็ไปได้หมดค่ะระบบประสาทก็ได้
อ๋อ
ซึ่งถ้าแพทย์สันนิษฐานผิด วินิจฉัยไม่ถูกต้อง อย่างเช่น ถ้าเกิดมันขึ้นเป็นผื่น แต่ไปบอกว่ามันเป็นแค่เหมือน
อืม งูสวัสด์
เอ่อ เป็นผื่นแพ้ อย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็ไม่ผิดหรอกค่ะ
อื
เพราะว่าอาการของ
ม
เอส แอล อี นี่มันจะมีอาการอะไรหลายอย่างที่มันแตกต่างไปจากผื่นแพ้ธรรมดา
อ๋อ อะ
นะคะ
อืมค่ะ
ฮะแต่ว่าเป็นโรคที่มีมานานแล้ว
มีนะมีมานานแล้วเพียงแต่ว่าสมัยแต่ก่อนเราไม่รู้
อืม
อืม
การแพทย์ยังไม่ค่อยทันสมัยที่ไม่
ค่ะ
ครับ
สามารถที่จะวินิจฉัยอะไรได้หรือการศึกษามันยังไม่ลึกซึ้งพอ
อืม ครับ
แต่เดี๋ยวนี้การแพทย์เจริญมากๆ
อือ
แล้ว
นะ
ฮึ
สามารถที่จะหายหายขาดไหมคะอาจารย์หรือว่าพอเป็นแล้วก็
เอ่อ S เอส แอล อี นี่ไม่หายขาดค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเชื่อว่ามันน่าจะเป็นกรรมพันธุ์
อืม
อ๋อ
อืม
ส่วนหนึ่งนะคะ
อะฮะ
ค่ะ
แต่ คนที่เป็น เอส แอล อี สามารถใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาได้ถ้าดูแลตัวเองดี
อือฮึ
อืม
นะคะ
ไม่ใช่เป็นโรคที่เป็นแล้วต้องตาย
อ๋อไม่ค่ะแต่ถ้าดูแลไม่ดีก็ตายได้
เออ คืออาจจะเสียชีวิตจาก เอส แอลอีนี่แหละ
เสียชีวิตได้ค่ะ
อา
อืมค่ะ
โดยปกติแล้วมันมียาที่จะควบคุมให้ เอส แอล อี เนี่ยสงบได้
ครับ
หมอก็จะใช้สเตียรอยด์หรือยากดภูมิบางอย่าง
อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งการใช้สเตียรอยด์หรือยากดภูมิเนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ย ติดเชื้อง่ายเพราะภูมิไม่มี
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
ค่ะ
อันนี้ก็จะต้องป้องกันดูแลตัวเอง
แล้วมันจะมีความผิดปกติอย่างอื่นไหมครับ เช่น เอ่อ พิการ
อ๋อไม่ไม่
หรืออวัยวะ ส ทำงานไม่ได้เลย
พิการนี่คงไม่พิการค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าดูแลตัวเองไม่ดีไม่ใช้ยาตามแพทย์สั่งถ้ามีอาการทางไตอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ไตวายเสียชีวิตได้
อ๋อ นั่นก็คือเสียชีวิตเลย
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่พิการแล้ว
อืม
ไม่ใช่พิการละค่ะ
เออ คือเสียชีวิตเลย
ค่ะ แต่โดยปกติเขาบอกว่า เอส แอล อี ไม่ใช่โรคที่น่ากลัว
ค่ะ
ถ้า
อืม
ถ้าปฏิบัติตัวตามแพทย์สั่ง
อืม
ทานยาตามแพทย์สั่ง
อืม
อือฮึ
แล้วภูมิคุ้มกันที่สมดุลนี่สามารถที่จะช่วยดูแลปัญหาของ เอส แอล อี ได้ไหมคะอาจารย์
ก็ ก็คงได้นะคะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่า
ค่ะ
เอส แอล อี เป็นโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดพลาด
ครับ
นะคะ
อืม
ถ้าเราไปปรับให้ระบบภูมิคุ้มกันเกิดภาวะสมดุลขึ้นมานะคะ
ค่ะ
อืม
ไปหยุดการสร้างไอ้ตัวภูมิที่ไปต่อต้านอวัยวะได้
ครับ
มันก็จะดูแลโรคของหรืออาการของ เอส แอล อี ได้
คนไม่เคยเป็นตั้งแต่เล็ก อยู่ดีๆเพิ่งมาเป็นตอนโตได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
อืม
เป็นตอนไหนก็ได้ บางคนก็เป็นตั้งแต่เด็ก
คือ
บางคนก็มาเป็นตอนสูงอายุก็มี
ค่ะ
นั่นก็คือแสดงว่าภูมิคุ้มกันเขาอาจ
อ๋อ
อาจจะเพี้ยนไป
อืม
ตอนหลังก็ได้
อืม
อืมก็เลยทำให้เกิดอาการของไอ้โรค
ค่ะ
เอส แอล อี นี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อืม
อือฮะ
คือน่ากลัวตรงที่ว่าไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิด แต่พอเป็นแล้วหายขาดไม่ได้ไม่ไม่สามารถหายขาดได้อย่างเงี้ย
อ่า
แต่ควบคุมได้
ควบคุมได้
ค่ะ
อืมก็คือต้องอยู่ในความดูแลตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
อืม
ห้ามชะล่าใจ
คือต้องปฏิบัติตัว ป- ปฏิบัติตัวตามแพทย์บอก
ค่ะ
อือฮะ
อย่างเคร่งครัด
มีข้อห้ามไหมครับเช่นคนเป็น เอส แอล อี ห้ามอย่างหนึ่งอย่างใดโดยเฉพาะเลย
ก็เป็นข้อแนะนำมากกว่านะ
อืม
เป็นข้อแนะนำเช่น อย่าโดนแดด
อืม
อืม
แล้วก็เลือกทานอาหารที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง หรือเสริมภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
คือทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง เช่นออกกำลังกาย
ก็คือเหมือนกับการทำให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ค่ะ
นอนพักผ่อนให้เพียงพอ
พักผ่อนให้เพียง
ค่ะ
อืม
พอแล้วก็ปฏิบัติตัวตามแพทย์สั่ง ทานยาตามที่แพทย์กำหนด
อือฮึ
ไม่ลดหรือเพิ่มยาด้วยตัวเอง
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ไม่ ไม่ต้องไปเชื่อยาผีบอกหรืออะไรพวกนี้นะคะ
เออ เล่นกีฬาได้ไหมฮะ
เล่นกีฬาได้ค่ะ
ทำงานหนักได้ไหมฮะ
ได้ถ้าปฏิถ้า
เออ
ถ้าร่างกายคือถ้าเขาควบคุมอาการได้เนี่ย
ไหว
อืม
เขาก็เหมือนคนปกติ
ค่ะ
เกี่ยวเนื่องไหมกับการที่เอ่อบางคนจะต้องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอะไรเงี้ยมีข้อห้ามไหม
อืม อืม
เอ่อ ก็ไม่ควรทำ
อ๋อเพราะมัน
ค่ะ
ควร
ทำร้ายร่างกาย
เพราะ
หลีกเลี่ยงใช่ไหม
อยู่แล้ว
อ่าคือ
คะค่ะ
อืม
เราจะต้องหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามที่มันทำร้ายร่างกาย หรือที่จะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลง
ค่ะ อื
อืมฮึ
ม
นะ
เอาล่ะมาอ่าคำถามต่อมาฮะน้องปลามี
ค่ะ ก็ถ้าใช้ตัวเอ่อ Operation BIM อะค่ะอาจารย์ต้องเป็นตัวไหนยังไงคะสีอะไร
เออสูตรไหนยังไงฮะ
ค่ะ
สูตรอะไรใช่
ก็แนะนำให้ใช้สูตรสีชมพู
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ ก็ทานเช้าสองเม็ด เย็นสองเม็ด
อืม
อืม
เช้าสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าควบคุมอาการได้ดีขึ้นแล้ว
อืม
สามารถที่จะไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใช้ร่ม ยู วี หรืออะไรพวก
อ่
ค่ะอ๋อ
นี้นะคะ
า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าทานไปเนี่ยมันก็จะ
มีภูมิคุ้มกันขึ้นมา
ร่างกายก็จะปรับมีภูมิคุ้มกันดีขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็อาจจะสลับว่าเช้าทานสีเขียว
อืม
ค่ะ
เย็นทานสีชมพูไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งมันจะเห็นความแตกต่างมากกับกรณีของคนที่เคยใช้ยาหมอปกติแล้วไม่ได้ใช้บิม
เอ่อ
ไหมฮะ
ความแตกต่างนี่มันน่าจะอยู่ที่ว่าถ้าทานบิมเนี่ยมันจะทำให้เอ่อผิวพรรณดีขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
จากที่เคยผื่นขึ้นอะไรก็อาจจะไม่มีผื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แต่จริงๆยาหมอมันก็ป้องกันได้การทานสเตียรอยด์นี่ก็จะควบคุมได้แต่ว่ามันจะดีตรงที่ว่า
อืม
ถ้าเป็นยาสเตียรอยด์หรือยากดภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายไงฮะ
อ๋อ
อืม
ถ้าเราไปอยู่ใกล้คนเป็นหวัดเราอาจจะติดหวัดอย่างรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ค่ะ
แต่ว่าถ้า บิมเนี่ย ถ้าเราทาน สีชมพู
ค่ะ
ครับ
ให้อาการดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
เราก็ปรับทานสีเขียวตอนเช้าซึ่งอันนี้ก็จะเสริมภูมิคุ้มกันสามารถ
อืม
อ๋อ
ที่จะป้องกัน การติดเชื้อได้
อือฮึอย่างกรณีของการที่จะรับประทานบิมพร้อมควบคู่ไปกับยา
พร้อมกับยาหมอได้
จะไม่มีการขัดแย้ง
ไม่ขัดแย้งค่ะ
ไม่มีผลข้างเคียงใช่ไหมคะ
ไม่มีผลข้างเคียงด้วยแล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าถ้าทานบิมร่วมด้วยอย่าไปลดยาหมอด้วยตัวเอง
อืม
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
ต้องทานควบคู่กันไปก่อนแล้วไปพบแพทย์เป็นประจำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอาการดีขึ้นแพทย์จะเป็นผู้สั่งลดยาเอง
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยโรคนี้มีโอกาสที่จะพัฒนา หรือ ทางการแพทย์เราอาจจะมีการพัฒนาในการยาที่จะรักษาให้มันหายขาดได้ไหมฮะ
คือเขาก็คงพยายามอะนะคะเพราะว่าตอนนี้
อืม
ทางการเภสัชเนี่ยค่อนข้างที่จะ ก้าวหน้าไปค่อนข้างมาก
ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งการรักษามะเร็งเดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีแบบ target therapy
อืม
คือพุ่งตรงไปที่เป้าเลย
ค่ะ
ครับ
เป็นที่ไหนรักษาตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าเฉพาะด้านไปเลย
อืมอือหือ
อ่ามันมันมันจะมีเอ่อเหมือนกับบางครั้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงยีนให้ยีนที่
เออ ครับ
ค่ะ
ผิดปกติอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่รู้ในอนาคตอาจจะรักษาหายก็ได้
อืม บางคนมีความเชื่ออย่างนี้ครับอาจารย์ว่าเอ่อคนที่สาวๆที่เป็น
อืม อืม
สมมติสาวบางคนเนี่ยยังเป็นสาวเลยยังไม่
ค่ะ
อายุยังน้อยอืมค่ะ
แต่งงานเออ แต่งงานไปแล้วจะดีขึ้น
ก็เนี่ยค่ะบางครั้งเขาเลยเชื่อว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศ
อ๋อ
อ๋อสาเหตุนี้นะฮะ
นะคะ
อาจจะอืม
เออ
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าความความเข้าใจของบางคนก็ถูกต้อง
ก็อาจจะถูกต้องค่ะ
เออ
อืม
เพราะว่าเราพบว่า เอส แอล อี เนี่ยจะเป็นในสิบคนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงสักเก้าคน
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วมีข้อห้ามไหมครับข้อห้ามอื่นๆอีกที่ผู้ปฏิบัติตัวที่จะต้องทำในในกรณีที่เป็นเป็นโรค เอส แอลอี
ถ้าเป็นเอส
ค่ะ
แอล อี ข้อแรกที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด
อืม
ค่ะ
นะคะ อันที่สองก็พยายามเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายโดยการทานอาหารที่ดี
ครับ
ออกกำลังกายนั่งสมาธิทำจิตใจให้สบาย
อืม อืมห้ามเครียด
อืมห้ามเครียดเนาะ
ห้ามเครียดนะคะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ อาจจะต้อง มีอะไรอีกอ่ะ
ดูแลเรื่องอาหารการกินและ
ดูแลเรื่องอาหาร
งด
อ่า
การกินงด
แอลกอฮอล์บุหรี่
หางดสิ่งที่ไปทำร้ายร่างกายก็
อืม
ค่ะ
แล้วกันนะคะ
อืม
แล้วก็ มีอะไรอีกเนี่ย
ใน เอช ไอ วี มีมีมี อะไรไปกระตุ้นให้มันเกิดความรุนแรงไหมฮะ
ก็ถ้าไม่ทานยา
อืม
ไปกดเอาไว้
อืม อันนี้ก็จะทำ
ถ้าสมมุติว่าใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
มันก็จะรุนแรงขึ้นมาได้